ลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพแห่งการสร้างครอบครัว แต่เดินถอยหลัง ดาวความรักอยู่ในภพมหาเสน่ห์ เจอดาวคู่ศัตรู ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในภพความรัก ทบทวนก่อนไปต่อ ถ้าเขาดีจริง ความดีจะปรากฏ ถ้าไม่จริงจะเห็นข้อเสียมากมาย จนอยากตัดใจ คนโสดสนิทมีมาให้เลือกเยอะ ทั้งจริงใจและไก่กา ค่อยๆดูแล้วจะรู้ว่าใครรักจริง มีเกณฑ์พัฒนากับคนจริงใจ แต่แบบช้าๆ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ถ้าเคยตาบอดมองข้ามหลายๆอย่างไป ตอนนี้จะตาสว่าง ทบทวนข้อดีข้อเสียก่อนตัดสินใจ ไปต่อหรือหยุด คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ขอถอยไปตั้งหลัก มีความสุขจริงไหม ถ้าจะไปต่อ ข้อดีเขาก็มี ข้อเสียเขาก็ไม่แก้ ทบทวนก่อนตัดสินใจค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอิงจากลัคนาเป็นหลักค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงส่วนตัว สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้สถิตินะคะ ก็คือถ้าดวงดาวเดินแบบนั้นแบบนี้ หรือว่ามีไพ่ใบนั้นใบนี้ขึ้น แล้วเคยเกิดอะไรขึ้นบ้างที่เก็บสถิติเอาไว้ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เกดไม่ได้มีญาณหยั่งรู้นะคะ ดังนั้นคุณอาจจะตรงตามสถิติหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปทำไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ดวงความรักจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม สถานะนะคะ หนึ่ง คือคนโสดสนิท สอง คือคนที่มีคนคุยแบบว่าไร้สถานะ ก็คือถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณอยู่ในสถานะไหนนะ จะเป็นคนโสดสนิทก็ไม่ใช่ จะมีความรักก็ไม่ใช่ ไม่ได้ชัดเจนนะคะ คุณก็อยู่ในสถานะแบบไร้สถานะ เป็นสถา- สถานะที่สองแบบนี้แหละค่ะส่วน สาม นะคะ คือคนที่มีสถานะชัดเจนแล้ว ก็คือแต่งงานกันแล้ว หรือว่าเป็นแค่แฟนกันก็ได้ค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ชาวเมษลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าเมษ ดาวประจำตัวคือดาวพระอังคาร สถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ เป็นภพเรือนแห่งการสร้างครอบครัว เป็นภพเรือนแห่งความมั่นคงในชีวิต ภพเรือนนี้เป็นภพเรือนที่ดี แต่ว่าดาวประจำตัวของคุณเดินถอยหลัง เพื่อที่จะย้ายเข้าไปสู่ภพเรือนแห่งสังคมเพื่อนฝูง การเดินทาง การพบปะสังสรรค์ ดังนั้นคุณจึงมีโอกาสได้คิดทบทวน คิดย้อนหลัง อะไรต่างๆที่ผ่านมาเกี่ยวกับชีวิตของคุณเกี่ยวกับความต้องการของคุณในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าสร้างครอบครัว คนที่เป็นคนโสดก็จะนั่งคิดทบทวนแล้วว่าแต่เก่าก่อนที่เราเคยอยากจะมีคู่เคยอยากที่จะมีครอบครัวเนี่ยจริงๆมันจำเป็นไหมเราต้องการมีครอบครัวจริงๆไหมเพราะว่าการที่ดาวประจำตัวคุณเดินย้อนกลับไปหาสังคมเพื่อนฝูงนั่นแปลว่าคุณก็มีสังคมเพื่อนฝูงมากมายที่ก็ทำให้คุณก็มีความสุขได้ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนโสดก็ตามคนที่มีคนรักคนคุยก็มีการย้อนกลับไปคิดทบทวนว่าที่ผ่านมานี้เนี่ยมันควรจะมุ่งหน้าไปสู่การสร้างครอบครัวกับคนนี้ไหมอันนี้ในกรณีที่อาจจะยังเป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งหรือว่าในกรณีที่ยังเป็นแค่คนคุยนะคะแต่ถ้าแต่งกันแล้วเนี่ยแล้วมันมีปัญหาความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวมันไม่ค่อยมีความสุขก็มีโอกาสที่หันกลับไปคิดทบทวนอยู่เหมือนกันว่าเรามีความสุขจริงไหมเราเป็นคนที่เหมาะสมที่จะมีครอบครัวที่มันมีความขาดขาดวินวินไม่ได้มีความสุขเต็มที่แบบนี้หรือไม่มันมีการคิดทบทวนแบบนี้กับการที่ดาวเดินถอยหลังอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวความรักมาเจอกันกับดาวคู่ศัตรูแต่ดาวความรักนี่อยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะดาวความรักคือดาวพระศุกร์อยู่ในภพเรือนมหาเสน่ห์แต่พอเจอดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่เสี้ยนศัตรูนั่นแปลว่ามันก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาเป็นปัญหาหรือบางทีมันเคยเป็นปัญหาแล้วแต่เราไม่ได้รับรู้ตอนนี้แหละก็จะได้รับรู้เพราะมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสถิตอยู่ในภพเรือนความรักดาวดวงนี้ก็จะส่องแสงให้เห็นอะไรที่ถูกปิดบังอะไรที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้ก็จะถูกขุดขึ้นมาให้เราได้เห็นเราก็จะไม่ได้ตาบอดบางครั้งเนี่ยความรักบังตาทำให้เรามองข้ามหลายสิ่งหลายอย่างไปแล้วคิดว่าเราขาดคนรักไม่ได้เราขาดคนคุยคนนั้นคนนี้ไม่ได้หรือเราจำเป็นต้องมีคู่เท่านั้นเราถึงจะมีความสุขแต่พอมีแสงสว่างมาส่องทำให้เราได้คิดทบทวนเราก็มองเห็นว่าอันที่จริงเราเป็นโสดมานานมันก็มีความสุขมันก็อยู่ได้นี่หรือมีคนคุยแต่มันไม่พัฒนาสักทีแล้วคนคนนี้ดีจริงไหมก่อนหน้านี้เรามองข้ามข้อเสียของเขาไปเพราะเรามีความสุขเล็กๆน้อยๆกับการได้คุยกับเขาแต่ไม่ได้มองภาพใหญ่ภาพกว้างว่ามันก็เป็นแค่ความสุขเล็กๆน้อยๆชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นเองแต่ภาพรวมกว้างๆคือเราไม่ได้สถานะอะไรเลยและเขาก็ไม่ได้ดูว่าจะมีทีท่าจะให้สถานะเราสักทีหรือแม้แต่ถ้าเป็นคู่กันแล้วเนี่ยบางทีเราก็จะมัวแต่มองแค่จุดแคบๆว่าก็ในเมื่อไปเป็นคู่กันแล้วเราก็ต้องอดทนให้ถึงที่สุดมั่งล่ะมีลูกแล้วเราจะไปไหนไม่ได้หรอกเราก็ต้องอยู่เลี้ยงลูกร่วมกันกับเขาอย่างนี้บ้างล่ะลืมมองกว้างๆหรือไม่อยากจะมองไปกว้างๆว่าจริงๆมันมีทางออกทางอื่นเพียงแต่ว่าเราอยู่ในจุดที่เราจะยึดมั่นถือมั่นกับจุดนี้ที่มันไม่ได้มีความสุขเต็มที่ก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นทางออกทางอื่นดูเหมือนกับว่ามันทำให้เราตาบอดแต่เดือนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาส่องแสงทำให้คุณตาสว่างขึ้นมาแล้วเห็นทางออกอื่นๆในชีวิตรักชีวิตคู่แต่ยังไม่ได้เดินไปสู่ทางออกนั้นเราขาดดาวมันเดินถอยหลังนั่นแปลว่าคุณจะอยู่ในจุดที่คิดทบทวนให้ถี่ถ้วนก่อนยังไม่ได้มุ่งหน้าเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงเดือนนี้ อย่างไรก็ตามดาวความรักของคุณเนี่ยมันเจอกันกับดาวคู่ศัตรูไปจนถึงปลายเดือน พอย้ายเนี่ยหลุดจากดาวคู่ศัตรูแต่ดันย้ายเข้าสู่ภพเรือนวินาศเป็นภพเรือนเสียหาย ดังนั้นในช่วงปลายเดือนนี้ต่อต้นเดือนหน้าก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ที่คุณอาจจะคิดอยากจะทำอะไรและที่จะมุ่งหน้าไปสู่จุดที่คุณตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแล้วดี แต่ดาวประจำตัวของคุณน่ะจะเดินถอยหลังไปอีกยาวๆจนถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงที่จะพุ่งทะยานมุ่งหน้าไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตาม เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในช่วงนี้เนี่ยมันจะช้าจะไปเปลี่ยนจริงๆเลยเนี่ยอาจจะเป็นช่วงประมาณเดือนมีนา ในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาคิดทบทวนคิดสละตะหลายๆตลบก่อนค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ประจำตัวคุณเป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์แรงจัดๆ สวยหล่อเลือกได้ จึงมีโอกาสที่จะมีคนเข้าหาเยอะ มีมาให้เลือก ทีนี้มันจะมีคนที่ทั้งจริงใจ และคนที่มาแบบเล่นๆนะคะ เนื่องจากว่าดาวความรักของคุณอยู่ในภพเรือนที่ดีภพเรือนมหาเสน่ห์ แต่เจอดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรู ทำให้คนที่ไม่จริงใจก็ถูกส่งมาเหมือนกัน แต่คนจริงใจก็ต้องมี ทีนี้คุณก็ต้องค่อยๆสกรีน คุณจะสกรีนได้เพราะมันมีดาวที่ส่องแสงสว่างถึงดวงชะตาคุณ เน้นในเรื่องความรักด้วยนั่นคือดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ในภพเรือนความรักพอดี ดังนั้นถ้าคุณไม่ได้รีบร้อนรีบเร่ง อยากจะมีคู่ ซึ่งคุณไม่น่าจะรีบเพราะว่าดาวคุณถอยหลังอยู่ คุณจะคิดดีๆอยู่แล้วล่ะ คุณก็จะค่อยๆดู ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆคุย ค่อยๆศึกษา แล้วเดี๋ยวคนที่จริงจังจริงใจอ่ะเขาจะอยู่ยาวอยู่นาน ซึ่งคนคนนี้มีโอกาสว่าจะเป็นคนที่ชอบทำงาน แล้วก็ไม่ได้มุ่งมั่นในเรื่องของการสานสัมพันธ์มากขนาดหนักนะคะ เขาอาจจะไม่เช้าถึงเย็นถึง แต่ดูว่ามีความสม่ำเสมอ ในความสม่ำเสมอนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ามาน้อย มาน้อยแต่มาตลอดไม่ได้หายไปนะ จะเป็นลักษณะนี้ คนคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นที่ปรึกษาทางด้านการงานให้กับคุณได้ หรือคุยอะไรเกี่ยวกับการงานกับคุณเนี่ยจะคุยกันได้ดี ไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์เป็นไพ่ของการรอคอย ดังนั้นนะคุณก็จะค่อยๆคิด ค่อยๆทบทวนแต่ละคนที่เข้ามา ใครก็ตามที่เข้ามาเล่นๆเขาอยู่ไม่นานหรอกค่ะ เขาเห็นว่าคุณไม่เลือกสักทีเขาก็ขี้เกียจรอเขาก็ไป คนที่จริงใจเท่านั้นเขาถึงจะรอนะ แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอ ไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ดี เป็นไพ่เลขสองนั่นแปลว่ามีโอกาสและที่คุณจะเฟ้นหาคนที่จริงใจเจอนะคะ คนที่มาพร้อมกับรักแท้ที่ไม่ทำให้คุณตาบอด เพราะว่าคุณไม่ได้ใช้แค่หัวใจอย่างเดียว คุณใช้สมองในการที่จะศึกษาเรียนรู้แต่ละคนด้วย ใครก็ตามที่เข้ามาเพราะว่าความใคร่ เพราะว่าหลงไหล แค่ชั่วครู่ชั่วยาม หรือว่าเพราะว่าฉาบฉวยเนี่ยก็จะกระเด็นออกไป สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณน่าจะเลือกคนที่คุยกันรู้เรื่องในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวทำมาหากิน เพราะนั่นก็คือสิ่งที่คุณเน้นอยู่เหมือนกัน หรือว่าในเรื่องของคนที่สามารถที่จะออกงานสังคมได้ แล้วคุณมีความรู้สึกสบายอกสบายใจออกงานสังคมร่วมกันกับเขาอะนะคะ มีโอกาสว่าคุณจะเลือกคนเช่นนี้ และสามารถจะพัฒนากันต่อไปได้ยืดยาว เพียงแต่ว่ามันจะเป็นการพัฒนาช้าๆ เพราะว่าไพ่เซตนี้เนี่ยมันไม่ได้มีไพ่ถ้วยเข้ามา ที่ทำให้ก่อเกิดความรู้สึกความรักปักใจความกระตือรือร้นที่อยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปแบบเร่งรีบอะไรนะแต่ว่ามันเป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ของการที่เราค่อยๆดู ค่อยๆเรียนรู้ แล้วก็ไม่ได้เอาความหลง ไม่ได้เอาความฉาบฉวยเข้ามาช่วยในการตัดสินใจ ดังนั้นเราจึงสามารถที่จะเลือกได้ถูกค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ไพ่ประจำตัวคุณเป็นไพ่ของคนเก่ง เป็นไพ่ของคนฉลาด แล้วก็มุ่งมั่นในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าในเรื่องของความรัก แต่ความรักก็ต้องการนะคะ เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องหาคนที่เหมาะสมกับคุณด้วย ทีนี้ไพ่ในตำแหน่งคนคุยเนี่ยได้ไพ่ Devil จริงๆ Devil ก็เป็นไพ่ใหญ่ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เป็นคนเก่ง แต่เป็นคนเก่งในลักษณะ Devil ดังนั้นเขาจึงมีโอกาสที่จะเป็นคนที่อาจจะทำมาหากินเก่ง เพียงแต่ว่าก็ใช้เงินเก่งด้วย หรืออาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์จัดๆแต่ก็พกความเจ้าชู้มาด้วย คือมันมีข้อดีในตัวของเขา แต่มันก็พ่วงข้อเสียมาด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอาจจะมองเห็นแต่ข้อดี หรือมองเห็นข้อเสียเหมือนกันแหละ แต่ว่ามองข้ามๆไป เพราะว่าพอเขาได้ไพ่ Devil นั่นแปลว่าเขาก็ทำให้คุณหลงไหลได้ปลื้มเยอะอยู่เหมือนกัน จนกระทั่งมันทำให้คุณตาบอดมองไม่ได้เห็นความจริงอะไรบางอย่าง หรือเห็นแต่ก็ทำเป็นไม่เห็น แต่เดือนนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลง อะไรก็ตามที่มันเป็นความจริงที่คุณควรจะต้องรับรู้และไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับเขา ซึ่งเป็นข้อเสียเนี่ยคุณจะได้รับรู้ เกิดจากการที่ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาส่องแสงถึงดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ เขาอาจจะทำอะไรแบบลับๆล่อๆปิดๆบังๆคุณคุณไม่เคยรับรู้ อย่างเช่นอาจจะคุยซ้อน หรือไม่เกี่ยวกับเรื่องของความเจ้าชู้เลยก็ได้ แต่อาจจะเป็นคนที่ชอบเล่นการพนัน เป็นคนที่ชอบเที่ยว แต่ว่าโกหกคุณมาโดยตลอดเลยว่าอยู่ที่ทำงานแต่จริงๆแล้วไปเที่ยวมาตลอดเลยอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งตรงนี้คุณจะได้รับรู้ คุณจะได้รับความสว่างจะตาสว่าง ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณก็จะต้องนั่งคิดทบทวนแหละไพ่ Temperance คือเรื่องของการกลับไปกลับมา คุณจะคิดกลับไปกลับมา ก็คือการชั่งน้ำหนักอะค่ะ ว่าคุณจะเอายังไงต่อไปดี เพราะดูทรงแล้วเนี่ยข้อดีเขาก็มีนะคะ แต่ข้อเสียเขาก็เยอะ ทีนี้พอเขาได้ไพ่ Devil เนี่ยปัญหาคือข้อเสียก็ไม่ได้ดูว่าเขาจะแก้ด้วย อันนั้นแหละคือจุดที่คุณจะต้องคิดเยอะคิดมาก เพราะถ้าคุณจะไปต่อคุณก็ต้องยอมรับเงื่อนไขว่าเขาก็จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะนิสัยอะไรของเขาที่มันเป็นข้อเสียนะ แต่ข้อดีเขาก็จะคงไว้เช่นเดียวกัน ไพ่จบไพ่สรุปก็เลยยังเป็นไพ่ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ แต่เป็นไพ่ของการที่คุณถอยออกมาหน่อย แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าจะเลิกคุยกับเขานะ เรียกว่าถอยออกมาตั้งหลักนิดๆหน่อยๆ คือคุณอาจจะไม่ได้คุยกับเขาสม่ำเสมอแบบที่เคยเป็นมา แต่ก็ไม่ได้หยุดคุยไปเลย จะเป็นลักษณะนี้เพื่อให้มีสเปซกับเขา เพื่อให้มีเวลาทบทวน เพราะตอนนี้ความรักไม่ได้ทำให้คุณตาบอดและคุณจะมองเห็นความจริง อะไรก็ตามที่มันเป็นข้อเสียก็จะปรากฏ อะไรก็ตามที่เป็นข้อดีอันนี้คุณรู้อยู่แล้ว ก็ไปถ่วงดุลชั่งน้ำหนักเอาว่าจะไปต่อหรือพอแล้วดีกับคนนี้ค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ คุณได้ไพ่ของคนที่ยังไม่ค่อยพออกพอใจในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่ แต่ถามว่ามันแย่สุดๆไหมไม่ใช่ มันคือไพ่ห้าถ้วย นั่นก็คือมีสองถ้วยที่ตั้งอยู่แต่คุณไม่ได้มอง คุณไปมองสามถ้วยที่ล้มลง ก็คือการที่มันก็มีข้อดีอะไรบางอย่างกับความรักความสัมพันธ์ แต่คุณมองข้ามตรงนั้นไปก่อน ตอนนี้ไปมองไปเจาะข้อเสีย ไปมองไปเจาะในสิ่งที่ยังไม่ได้ในสิ่งที่ยังไม่สมหวัง ก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีความสุขหงุดหงิดกับความรักความสัมพันธ์ ทีนี้ในตำแหน่งของเขาเนี่ยได้ไพ่ Devil นั่นก็คือคนที่มีเสน่ห์แรงจัดๆ คุณเคยหลงเสน่ห์เขาสุดๆ แต่ว่าเขาก็มีข้อเสียในตัวของเขา ข้อดีเขาก็มีนั้น Devil จริงๆก็เป็นคนโรแมนติกมากนะคะ แต่ในความโรแมนติกเนี่ยบางทีเราก็ต้องดูด้วยว่าเขาไปโรแมนติกกับคนอื่นด้วยหรือเปล่า เพราะว่าเขาก็พ่วงความเจ้าชู้มาด้วย ดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสทีเดียวว่ามันก็จะมีข้อเสียอะไรบางอย่างของเขาที่มันติดอกติดใจคุณอยู่จนกระทั่งตอนเนี้ยคุณรู้สึกว่ามันไม่สามารถเอามาลบล้างกับข้อดีของเขาได้ ก่อนหน้านี้อาจจะทนได้แต่เดือนนี้มันมีอะไรมากระตุ้นเตือนทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขจริงไหมที่มีเขาเป็นคนรัก เราต้องทนกับข้อเสียของเขาตรงนั้น ซึ่งก็ดูแล้วเขาก็ไม่มีทางที่จะแก้ไขนะคะ ถ้าเขาได้ไพ่ Devil แบบนี้ Devil เป็นไพ่ใหญ่นะคะ ก็คือแก้ไขอะไรยาก ดังนั้นเนี่ยก็มาคิดทบทวนไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไพ่เลขสามด้วย แล้วมาพร้อมกับไพ่ Devil ก็แปลว่ามันอาจจะมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามเข้าแทรกแซงด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาที่อาจจะแอบมีกิ๊กหรืออาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของเจ้าชู้รักซ้อนเลย แต่อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมเพื่อนฝูง ที่ก็พร้อมจะเข้าแทรกแซงอยู่ตลอดเวลาด้วย ความรักความสัมพันธ์จึงไม่ค่อยเป็นที่น่าพออกพอใจเท่าไหร่ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องคิดพิจารณาแล้วว่าคุณจะไปต่อหรือพอแล้วดี โดยเงื่อนไขก็คือถ้าไปต่อแปลว่าข้อดีเขามีเยอะกว่าข้อเสียจริงๆ เพราะข้อเสียของเขาที่เขามีนั้นดูแล้วคุณรู้ว่าเขาจะไม่แก้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไปต่อก็ไม่ใช่ว่าคุณจะผละจากเขาออกมาได้ง่ายๆ เนื่องจากว่าพอเขาได้ไพ่ Devil นั่นก็แปลว่ามันเป็นพันธนาการที่รัดคุณเอาไว้นะดังนั้นตอนนี้คุณก็จะใช้เวลาในการคิดทบทวนนานอยู่เหมือนกัน ไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่เก้าเหรียญเก้าเหรียญยังไม่ได้มีเกณฑ์เลิกลาอะไรกันในช่วงเดือนนี้เก้าเหรียญยังถือว่ายังมีความมั่นคงในสถานภาพกันอยู่เป็นแฟนกันอยู่ ก็ยังเป็นแฟนต่อไป หรือว่าเป็นคู่ชีวิตกันแล้วเนี่ยคนภายนอกที่มองก็ยังมองว่าคุณทั้งคู่ก็เป็นคู่ชีวิตกัน เพียงแต่ว่าในใจมันอ้างว้าง เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้เติมเต็มอะไรบางอย่าง และไอ้จุดที่มันอ้างว้างตรงนั้นนะที่มันเป็นเลขเก้าที่มันยังไม่ได้เต็มสิบเนี่ยจุดอ้างว้างตรงนั้นเป็นจุดที่ให้คุณมีสเปซได้คิดทบทวน ว่าเราควรจะไปต่อหรือพอแล้วดีแล้วมีความสุขจริงไหมกับความสัมพันธ์นี้ ถ้าเกิดว่ามีความสุขถึงแม้ว่าจะมีข้อเสียอะไรของเขาคุณจะมองข้ามไปได้ เหมือนที่คุณเคยมองข้ามมา แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีความสุขแล้ว คุณจะไม่ได้ตาบอดอีกต่อไป แล้วคิดว่าขาดเขาจะอยู่ไม่ได้ คุณจะไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วเพราะมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้สติคุณมาเตือนคุณว่าคนเราสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยไม่จำเป็นต้องมีคู่ ถ้ามีคู่แล้วมันไม่ดี ไม่มีดีกว่าอาจจะมีอะไรมาเตือนสติคุณตรงนี้ แต่ไม่ได้บอกว่าคุณจะเลิกลาหย่าร้างในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาคิดทบทวนเฉยๆ เป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ได้ตาบอดในเรื่องของความรัก มองเห็นความเป็นจริง ว่าคุณกำลังมีความสุขหรือมีความทุกข์มากกว่ากัน แล้วคิดทบทวนว่าจะเอาอย่างไรต่อค่ะ แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจเด็ดขาดในช่วงเดือนนี้ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยายเกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่อยากจะฟังนิยายเสียงนะคะ เกดก็มี YouTube ช่องนิยายเสียงชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนค่ะ มีนิยายเสียงของเกดนะคะ อ่านให้ฟังสามารถเข้าไปรับฟังกันได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ